สบายดีพี่น้อง
เอาสะ
สวัสดีครับ
สบายดีสิ
รับช่วงต่อ
ยังลูก
มาช่วง
โดยกินไปลูกกินกับอีน้อยไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวน้อยปั้นก็ได้เดี๋ยวถามไม่ได้พยายามตำมักถั่ว
แกงเข่าเห็ดอาหารแรงพี่น้อง
บอก กินอยู่ตำมักถั่ว
ช่วงเสียงไปเลยหนึ่ง
เออ ปั้นทะ
เห็ดอาหารแรงพี่น้องอันนี้ก็คือแกงเห็ดเพาะ
อุ่นนี่เนอะ
แกงเห็ดเพาะใส่น้ำอ้อเจาะพี่น้องเลย
นางน้ำนองนะลูก
เข้าไปยังจะ
เคยหลากำลังติดตามหมักทั่วเนาะ
แกงเห็ดพอเสนับบ่เจาะไผ่พาเบา
ลุงเทน ย่างไก่
เขาได้ยินแต่อีน้อยว่า
เก็บเกาะเก็บเกาะน้ำเอาเจาะ
มาแล้วลูกมาแล้ว ถั่วเฮาเองบ่เฮ้ย
ถั่วเขาก็เก็บมาจากสวน
สดร้อนวะ
สดๆเลย ใบแมงลักกับปุ้ยงามอะไรนี่กินกับตำถั่วพี่น้อง
เอามาหน่อยฮะ
โอ้ ตายแล้วกรอบๆเลย โอ้ หักทีเดียวนี่
เพราะอะไรวะ
เสียงดังกรอบเลยพี่น้อง โอ้หักอะไร
วะ เปิดพัดลมเลขสองเนี่ยใส่ เออให้เอื้อยเปิดให้เอื้อยเปิดเจ้าน่ะบ่ต้องสนดอก ใส่เอื้อยอีกแล้วเฮ้ยมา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  เลขหนึ่งลูกเลขหนึ่งเลขสอง
เอาย่ากินแล้วบอกคุณปอด
บ่กินมันคาย กินแต่ซีนไก่มันนะ ห้ามนั่งอยู่แล้วลูก คอยเลี้ยวไปมันแมงวันที่ยุงโอ้โอ้โอ้ปบมา
พ่อแม่พี่น้องนี่โอ้ผักอะไร
เปิดสปีกไพ่ที่ลูก
หมกทั่วเขาเห็นอยู่บ่หมกทั่วนี่บ่แม่นเน้นแต่หนาบ่
เห็น อ้าวอ้าวบักคำถูกสบายดีแล้วบักคำนะ ฮัม สบายดีปะลุงแล้ว ศูนย์
มักปลาแดกยังลุง
โอเคครับได้หมดเลย
ได้หมดเลยป่ะ
เอาของแท้ป่ะ
ได้เลยให้
ของเทป่ะ
ให้แต่กินได้ได้หมดไม่มีปัญหา แต่แซ่บเลย
ไม่ดูนะนี่ จะแกล้งหรือเปล่า
แต่ว่าแซ่บก็แซ่บเลยไม่ต้องกลัวได้หมด
ยังลูก
น้องน้องไปนั่งน้ำลูก
ตัวเอาหมักนาว หมักนาวลูกหมักนาว โดน โดน
แต่บอกว่าอร่อยก็อร่อยแซ่บ
ย่างไก่กินเป็นตัวตัวเลย
ตำขนาดตำมะขั่วยังเป็นสิบสิบผัก
อืม
ไปลูกพาลูกชวนน้องไปลูก
นับภาษาไล่ไก่แค่ตัวเดียว
ไหนเอาทิพขาวลงไปเมียนลูก
ไม่เหลือ
เอาแพร่น้องออกเสือน้องออกแป้งน้องออกเตรียมตัวกินข้าวนอน
มะนาวลงไป
วันนี้นอนแต่หัวค่ำ
ทำไมถึงนอนแต่หัวค่ำ
เพราะลูกชายฉันนอนรอบเดียว
แสดงว่าเราก็ไม่ได้ไปย่างไม่ได้ไปเยืองกบลงเลยนอนแต่หัวค่ำ
เอาเจ๊งเลยงั้น
หรือว่านอนแต่คนนอนบ่
ใช่เลย
คนไปก็ไปบ่
คนไปก็ไปสิคนนั้นที่ก็
ป้าจะทางวานห้ามห้ามบอกลุงเทนมึงไปเยืองกบแล้วไปเยืองอันเห็ดปวกนำเดิมมาแรง
โอ้โห
สองเด้งสามเด้งเลย
ทำไม ทำไมงานเยอะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวได้หมดถ้าสดชื่น
ทั้ง ทั้งกบทั้งเขียดทั้งเห็ด
นั่งนะพัดลมเด้อยุ่งเด้อร้อยเด้อ
ตั้มหรือบ่เฮ้ย
ป้าจะลงมาก็กินเนี่ยตัวอย่างก็ย่างแม่นแล้วแน่น่ะป้าสิกินเบิดเต็มอยู่ ย่างเต็มมันไปสั่งลูก
ก็ยันว่าป่ายังบ่ทันลง
หึ ไปนั่งกินลูกไปนั่งกิน
จะตำก็จัดไป ลุงกี้บ่มากินนำบ่นี่
ญาติบ่มาอยู่ลุงกิน
มาแต่ว่ายัน
มาแต่ญาติเราบ่ลงมากินน้ำ
ยันบ่มาตอนนี้
หากมื้อเช้านี้ลงมากินมื้อเช้าจนเพล จน
อ๋อ
ลุงเทพจังในเมื่อบ่
สิบเอ็ดโมง จนสิบเอ็ดโมงจะเลยลงมากินข้าวร้อยเบิ่งน้องเลยลูก
เพื่อ เพื่อจะซักผ้าแล้ว
ล้างน้องไปหาพัดลมนะลูกเด้อ
ฮอดแล้วบอกเขาลุง
ทางเบิ่งทางจักบ่ได้ถามเลยบ่ทันฮอดดอก จักขอนแก่นอยู่ทางใดบ่ฮู้คือกัน
โอ้ยคนเก่น
ไม่รู้ว่าเคยไปสักที
มันภาษีใกล้ยังเนาะลุง
ไม่รู้ว่าเคยไปสักที
เออ
บ่เคยไปมันก็บ่ไกลมันอยู่ในมหาสารคามแถวนี้แหละ
โดย มึงดู นั่งตักเอื้ออีกได้
มหาสารคาม
บ่ล่ะ มึงอยากก็มีอีก
สกลนครลุงมันใกล้แถว
นั่งใส่กับบ่นั่ง
โดย
นั่งตักเอื้อปอกแล้วบ่ล่ะ
ติดต่อกันเนาะ
ใช่แล้วมันติดกับมหาสารคามกับ
ยุงอยู่บ่มียุงบ่
หันหลังมาเหมือนจากหนังโลก
สกลนครผมเคยดูข่าวอยู่
อุดยุงหายุง
มันเป็นภาคอีสานเนาะ
นั่งลูกนั่งนั่งเล่นกับเอื้อย
ถ้าจำไม่ผิดมันติดกับสกลนครเคยไปบ่สกลนครลุง
บอกไม่เคยไปไหนเลย
โอ้โหมหาสารคาม
ไม่
กาฬสินธุ์
ไม่เคยไป
พิษโลกก็ไม่เคยไปทางเนาะ
ผมไม่ได้ทำงานแต่นี่ไงไปแต่ทางนู้นไง
โดย
นมนมนม
สกปรก
ใหญ่จนนั้นน่ะ
อุ่นยังเฮ็ดก่อน
นี่พี่น้อง
ผักนะไม่ด้วย ผักได้ไม่ไกลนะลูกป้าต้องใส่ปลาถ้วยด้วย
โอ้ยพระเจ้าตัวได้กระสีกันรถนี่พี่น้องเอ้ย
บ่เอาไปนะบ่
สุกแล้วสองอันนี่ก็ได้
ใช่ต้องสุกเอามา
ยัง
โอ้ยังยัง
นั่งขวากับพริกลงนะนี่
ตาหน้าสุกแล้วนะเออ
ตัวนี้สุกเนาะลุงแต่ตัว
ครับตัวนั้นสุก
นี่นะ
นี้ยังนี่
ตัวนั้นกำลังกำลังกลับ
อุ่นน้ำ
โดย
นิดหน่อยครับผม
เฮ็ดก่อนใส่มัน
กำลังกลับนิดหน่อย
ครับ
เอาบอกมาใส่ลูกเอาบอกมาใส่
ตัวนี้น่าจะสุกแล้วบ่
ยัง
ยังเนาะลุงเนาะ
จุกแค่สุกตัวเดียวเนี่ยต่อมาที่ต่อมาตัวนั้นสุกแล้ว
ตัวนี้เนาะ
ไปที่สด ร้อยที่สดบ่ แกงเฮ็ดนะ
นี่พี่น้อง
มันสุกเลยสมบูรณ์คือยัง
สุกแล้วเป็นยัง
โอ้ย
ตัวนั้นที่ปิ้งตัวแรกอ่ะ
ฮะ
ชุดแรก
เอาออก
เปลี่ยนกับตัวมันดึก
บ่เห็นพี่น้อง
โอ้ย
นี
ก็เปิดแฟลช
่
อืม
อืมปิ้งไก่บ้านพี่น้องเอ้ย ลุงเทนเป็นคนปรุงบ่ลุง
บอกเจ๊
ป้าบ่
ครับ
ป้าเป็นคนปรุงพี่น้อง แล้วก็ตำหมักถั่วเนาะ
บองลูกบอง
ใบแมงลักกินกับตำถั่วพี่น้องโอ้ยงามอะไรใบแมงลักเฮาก็ได้ สดๆเลยปลูกเองหมดไก่ก็เลี้ยงไว้เอง หมักถั่วก็ ปลูกไว้เอง
นี่แกงปลาแกง
เป็นเด็กนอน
ผักอีตู้ก็ปลูกไว้เอง
เอ้ย เป็นเด็กนอนซึมซึม
ลูกข้อยก็อยากนอนเอง
กำลังสิรับแล้วป้าขับไปห้อง
ไทย นี่ใส่อะไรนะปลาอึเนี่ยนะใส่แกงกะทิเนี่ยใส่ใบแมงลักอ่ะหอม
แซ่บบ่ลุง
ครับแกงกะทิ
แกงแล้วแหล้วยังอยู่ตัวหนึ่ง ลองดูลุงเอ๋ยชอบอะไรแกงเลย
แกงข้าวทองอ่ะ
ลูกข้อยก็อยากหลับพอลูกข้อย เดี๋ยว
แหม
อยากนอนบ่ลูก
ไปนั่น
แต่เก่าซำนี้พาเข้าห้องเลย
เขาแล้วกำลังสิรับปากว่ะห้ามห้ามเอามาขายของ
อ่า
เอาดูสิ ของใช่ไหม
อืม
ก็เลย
มาห้ามนอนท้าได้แม่มาขายของเฮ้อ
มาดูเนี่ยไข่ ไข่เพิ่งเก็บมาเช้าเลยสดๆ
แล้วก็แล่นน้ำกดแม่
ไข่เพิ่งเอามาเมื่อเย็นเองสดๆร้อนๆเลยเพิ่งเก็บมา
อืมนั่นแหละ
ไข่ฮะนี่ลุง
ครับ
แม่เพี้ยนเอาไข่แต้เท่าไดสั่นไข่ใช้ไข่บดว่ะ ยังมีอยู่แต้นึง เก็บเก็บไปบ่อยู่ในแต้
เพิ่งไปเก็บมาเมื่อเย็น
สดๆร้อนๆ
ครับ
เอื้อยก็หิวข้าวเลย หิวข้าวตั้งแต่สี่โมงตอนนี้จนทุ่มหนึ่ง
ตัดแล้ว
ปั่นแล้วบ่ เอาใส่ไผ่ไว้แล้วไหม หม้อยังเนี่ยหม้อน้ำไหม้บ่ อืม
เอาบอตรงนี้
บ่บ่ บ่
ไปกินดีกว่า
บ่เอาตา
วิตามินได้นี่
อืม วิตามินนะจ๊ะ
ตั้งปีวันนั้นกินมื้อเดียวเอง
โดย
ไม่ได้
เบิดแล้วบ่
เอาไปให้บ่าวดาวหมดแล้วเมื่อวาน
ยังท่าป้าอยู่พี่น้องเอ้ย อดใจรอ
เอาเด้อ
เอาให้ดีล่ะ
เอาบ่ เอาแต่ไหนแหละ
ป้าใส่พริกอยู่หรือบ่ได้ใส่ อืม
เอาบ่ ขอบใจเด้อ
นี่พี่น้องของแซ่บก็คือไตมันนี่เนาะ ไตไก่ หอมขนาดพี่น้องเอ้ยหอมมัน ตะไคร้กับกระเทียม หอมห่อยๆเลยโอ้ย แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆนำกัน
ที่กระเทียมมันออกนะหอมดี
แม่ลุงกินกระเทียมมันออกหอมๆมันดับ กลิ่นนั่นไก่เนาะ
กินข้าว
โดย หอมห่อยๆเลยพี่น้อง ปิ้งไก่บ้านเฮา กินข้าวกัน เจ็ดคนพี่น้องมื้อนี้ มี ลุงเทนป้าเทนเขยหล่าน้องสาวหล้า หกคนเนาะ น้องมินนี่แล้วก็น้องมังกร ลุงเบามีเพิ่นก็ยังบ่ทันมาแต่บ้าน ส่วนลุงบอยกับ มาดามเอื้อยเพิ่นไปขอนแก่น ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นฮอดหรือยังตอนนี้ น่าสิฮอดแล้วแหละคันบ่ฮอดก็น่าสิบ่ไกลดอกผมว่า แต่เราก็บ่เคยไปขอนแก่นจักเทื่อ ก็เลยบ่ฮู้เนาะไปกรุงเทพก็คือว่าบ่ได้ผ่านขอนแก่น คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี